วันนี้ไม่ได้ไปเฝ้าตานะคะ มาหาแม่ทวด เพิ่นข่าวพี่น้องมาฮงเพิ่น หน่วยใหญ่ใหญ่ ไปเบิ่งสวนเพิ่นมาทวดอยู่ไส ไข้แน่ขึ้นแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ใส่ออกซิเจนน้อยมื้อนี้ ผักกะแยงแม่ทวด ทวดก็อยู่แต่ในสวนได้นี่ ผักอีตูดี้แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ สวนผักแม่ทวด แปบ แปบ กำลังออกดอกอีกเนาะ ค่ะพี่น้อง บักเขือ หอมผักบัว อย่าปากเด้อสิเฮ็ดวิดีโอเด้อ บักอีหยังนี่ บักอื้อบักหยังนี่
แตง
บักแตงเนาะ บักแตงขึ้นหน่อยกระแดกกระแดงแท้
บ่มีหน่วย อยากกิน
ไปค่ะพี่น้องทวดเข้าสวนอีกแล้ว
บักเขือนี่เอา
หม้อข้าวเฮ็ดไว้จั่งซั้นมันสิสุกอยู่บ่
ดู
บ่ เฮ็ดอีหยังนี่
มึงบ่นี่ เปิดบักเขือ
เปิดบักเขือ
เอาไปแจ่วนี่
เก็บไปแจ่วบ่เขาได้แกงหน่อไม้มา
เอามึงตีแจ่ว มึงตีแจ่ว บักแตงอีนางเอาไปแต่ว่า
เนาะบักเขือลายบ่แม่นี่
เขือหน่อยเอา เอานี่ ได้บ่
ได้
แจ่วให้เบิดเด้อ มันกำลังหมา
ข้าวมันยังหลายอยู่แต่ข้าวหุงอีกเดี๋ยวกินข้าวร้อนๆ
เออกินมันฮ้อนก็หูยังเขาบ่อยาก
เออ
เอาให้ไก่ให้หมูให้หมาไปพุ่น
บ่ข้าวเย็นสิเอาให้หมากิน
ให้หมาให้ไก่
ตัดบ่ผมนั่น
บ่ตัดดอก
โอ้ยอย่าเพิ่งตัดเนาะ
พอมันออกมาก่อน
เออค่อยตัดพอออกกัน
บ่ตัด
มึงแค่ขาว
โอ้ยมันบ่ดอก
ของเขามาปลูกมันเพิ่งเป็นแค่แดงว่ะ
โอ้ยแค่แดงคือเก่าหรอของมึง แค่เก่า
เห็นไหม
อันนั้น บักบวบเราเก็บไปเบิดแล้วนี่
ทวด90 ปีแล้วเด้อค่ะพี่น้องยังแข็งแรงอยู่เด้อ
ยังไงเอาเห็นบ่
นะ หันมาทางพี่เมือง คนงาม
เอาบ่ได้บ่ได้
คนงามประจำตำบลผือใหญ่
คืน
ครองแชมป์90ปี <laughs> ครองแชมป์90ปีแล้วเว้ย นางงามประจำตำบลผือใหญ่ค่ะพี่น้อง
เสียหญ้าได้แน่กับเอาไปบักแปบไปให้งัว
บ่
ดึง บักบวบหล่นไปจะแซว
เขาเหนื่อยเขาเลยบ่ไปเกี่ยวหญ้า เขาบ่ได้นอนเมื่อคืนเขาเลยไปนอนเขาลบมา
บ่ต้องเกี่ยวหรอกกูเอาก็ได้ บ้านกูก็ปาดหน้าหญ้าพุ่นก็ใบบักแปบมัดหนึ่งมื้อนี้ได้สองมัด
อ๋อเอาไปให้งัว
ใบผักหลบหลีกแน่
เบิ่งค่ะพี่น้อง นางงามประจำตำบลผือใหญ่
บักบวบแก่มันแซวอยู่
90 ปียังสวย สวยแบบธรรมชาติ
ตาก็บ่เห็น มันบ่หมากตายมันเป็นหยัง
นั่น <laughs>
มันแก่เบิดแก้วหมดเด้ออันปลาทูก็มีตัวแม่มึงทอดไว้กูป่นใส่บักม่วง
บ่เขาสิกินกับแกงหน่อไม้นั่นแหละ
กินบักม่วงบ่ไผสิแจ่วบักเขือ
เขาซื้อ ไก่มาให้รถถังไว้แต่มื้อเช้านำ
ไผสิแจ่วบักเขือ
เขาละเนาะ กะแจ่วคือเก่าแหละกินกับแกงหน่อไม้เขาก็แจ่ว อีแม่ก็แจ่วคือกันเดี๋ยวถ้ากินพร้อมกันจักหน่อย ซื้อแกงหน่อไม้มาค่ะพี่น้อง
อ่ะ มึงกินอันนั้นเด้อ
กินหยัง
ป่นอันโอ้ยคืน
เออเขากินกับหยังก็ได้บ่ยากดอก
ป่นปลาทูแจ่วบักเขือ
ดอกแค
ป่นหลายกินบ่เบิดกูบ่กินนำมึงเด้อ
ผู้ใดป่นเขาบ่ป่นเด้อ
กูป่นใส่
โอ้ยแม่ป่น
บักม่วง
แม่นี่เด้ทางนี้ก็มีอยู่นี่เขาบ่มีมือเก็บนี่อย่ามาแก่ถิ่ม
มันสิแก่อยู่แล้วล่ะ
นี่ๆๆทางนี้ อีวิว
กูขาย
อีวิวมันสิมาพู้นแหละ13พู้นแหละ
มันสิมาหาเงินให้มันติ
เขาสิตรวจเลือดเด้ มาตรวจเลือดวันที่14นี่เด้นี่หน่วยมันอยู่ทางนี้แม่
บ่เทินหาเงินให้มันได
เอามันมาตรวจเลือดต่างหากไปหาให้มันยังดูแท้ อันเนี้ยของอีพ่อแฮ่งซื้อของอันนั้นแพง
ใส่ นี่ แก่ละอัน
นั่นๆๆๆเลาะๆมือนั่นน่ะ
โอ้
บ่ทางล่างบ่
นี่
เออเออ
แก่
แกก็เอามันเจ็บ
ว่าก็ได้ให้มัน2,000เอาไปก็5,000เป็น7,000ล่ะ
ผู้ใดเอาไป
อีวิวติ
<laughs> ว่าในวิดีโอเดี๋ยวนี้ เอาสิ
ให้เทื่อหนึ่งก็1,000
อ่ะหลานเจ้าของเนาะ
เทื่อหลังก็ 400 500เทื่อหลังอีกก็1,000เทื่อหลังอีก 500
เอามาเบิ่งแหน่ติล่ะ500ข้อยสิไปซื้อของใช้อีพ่อ
ก็เอาติล่ะ
นั่นเอาติล่ะพุ่นน่ะ ของอันนั้นผ้าเช็ดปากอันหนึ่งเพิ่นก็90กว่าบาทล่ะ
ก็เงิ นยืมเขาล่ะ ก็ให้เพิ่นเพิ่นเอามาส่งคืนยื่นเสียงไว้รถเพิ่น
เบิ่งค่ะพี่น้อง อย่าปากแห้งหลายเขาเฮ็ดวิดีโอ <laughs> ขออนุญาตจบวิดีโอก่อน
เขา อันเอามาให้เขาเอา